สวัสดีครับผมบ้านพี่ที่แอดิเลดนะครับ วันนี้ วันอาทิตย์เหมือนเดิมนะฮะเราจะไป พักผ่อนกันที่ Henley Beach นะครับ ไปปิคนิคกัน ตอนนี้ผมมาถึงตรงที่นัดหมายใน London Street เนี่ย 10 โมงนะครับ แต่ว่าไม่มีร้านไหนเปิดเลย ฉะนั้นเราจะไปซื้อของกินกันแถวๆ Henley Beach นะครับ ก็มากับน้องๆคนไทย นี่กรุ๊ปใหม่ๆฮะ มาเรื่อยๆ เดี๋ยวยังไง ติดตามไปดูไปด้วยกันว่าไป Henley Beach ไปยังไงนะครับ
คนละครับ ไม่ใช่มาเสียงมันอยู่ไม่ใช่ไหมครับ คนละฝั่งเลยหรือคนละใช่ที่เราทำไง คือ happy แล้วรู้สึกว่า
ตอนนี้เรากำลังเดินไปขึ้นรถบัสนะครับ บรรยากาศในวันเสาร์อาทิตย์นะฮะมันก็จะเงียบประมาณนี้แหละครับ เมืองใหญ่ๆ แต่ว่าคนจะน้อยๆนะส่วนใหญ่ก็เขาจะมากันสายๆหลัง11 โมงไปแล้วหลังห้างเปิด หรือไม่ก็ ไป ท่องเที่ยวกันตามสถานที่ต่างๆในธรรมชาตินะฮะเห็นไหมคนน้อยมาก ตอนนี้เรามาถึงป้ายรถบัสแล้วนะครับ เราขึ้นกันตรงป้ายนี้ฮะ West Stop T1 นะฮะ ไปสาย S30 นะครับ นี่เลยเราเห็นอยู่ด้วย S30 นะครับผม รถจะมาในอีก นี่เลยฮะ ประมาณ3 นาทีก็มาแล้วนี่ หรือ 34 นาทีก็มีเหมือนกันนะครับ มาไวมาก
6 ตัว แล้วแต่นี่มันต้องรอน้ำขึ้นมันต้องรอ
เจอพี่คนไทยด้วยฮะ
6 โมงเย็น แต่ปูมาก็ตกแล้ว
พี่แกอยู่นี่มา 16 ปีแล้ว
มันมีขนาดที่จับได้ไหมครับ
นี่อาทิตย์หนึ่งแล้วนะ
ของน้องเขาเลี้ยง2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์
ใช่ครับ
ผม2 เดือนครับ
2 เดือน
3 อาทิตย์ครับ
เพิ่งมากัน
ใหม่ยังเซ็งๆหมด ที่นี่สวยครับแอดิเลดเนี่ยช้อยเน็ตบี นี่ก็ไปทะเล Henley Beach ก็สวยมากผมอยู่นั่นมา9 ปีแล้ว สวยๆมาก Henley Beach มันก็จะมี ลองเดินก็จะเดินริมหาดไปแกรนด์
ครับ
แต่ถ้าเดิน ไปทางนู้นก็ไปแกรนด์นะฮะถ้าไปทางซ้ายมือก็ไปแกแนว ถ้าอยากกลับมาเมืองก็เดินไปแกแนวก็ได้ กลับมา หรือว่าเดินไปแกรนด์ก็ได้ก็นั่งรถไฟเข้ามาได้หมด ได้เลยแต่นี่ง่ายที่สุดเวสเทิร์นนี่ เกี่ยวเหมือนคุณที่ลานดมอนพอได้ยินคุณคุยกันแต่ผมไม่กล้าทักว่าได้ยินแล้วเห็น แล้วเวลาแลกเงินไทยไปแลกที่ไหน เตี้ยเดินขึ้นไปได้
น้อง
ไปจอดที่ตีนดอยแล้วเดินขึ้นไป
ไปลุยแล้วครับอันนี้
ลุยมาแล้ว
ลุยแล้วครับ
ไปเลยแล้วก็นั่งรถถ้าไม่อยากเดินกลับก็นั่งรถบัสกลับมา แต่ว่ามันมีเขาเรียกอะไรตั๋วเดือนนะเนาะ ตั๋วเดือนมันจะนั่งรถบัสก็ได้นั่ง รถไฟก็ได้ครับมันก็จะถูกหน่อย แต่คนไทยเริ่มพูดภาษาอังกฤษเก่งแล้ว ฉลาดด้วยมาอยู่ที่นี่ออสเตรเลียเป็นเมืองที่น่าอยู่ น่าอยู่มาก เพราะแอดิเลดดีกว่าซิดนีย์กับเมลเบิร์น ซิดนีย์สวยเมลเบิร์น ก็สวยแต่ว่าแอดิเลดไม่ค่อยวุ่นวาย ถ้าเปรียบแอดิเลดเหมือนเมืองอะไรดี ก็ยังน้อยกว่าภูเก็ตนะ เคยไปภูเก็ตไหม
ไม่ได้ครับ
ภูเก็ตวุ่นวายกว่านี้อีก
ว่า
ใช่ แล้วคนที่ไหนครับกรุงเทพ
โคราชครับ
โคราช
ภูเก็ตครับ
ภูเก็ต เอาผมไปภูเก็ตมา เพื่อนผมเป็นเจ้าของ ร้านอาหารที่นายาง
อ่าครับผม
เขาหลงมากสูงมากชื่ออะไรอ่ะ ซี
ตอนนี้เรามาถึงแถว Henley Beach แล้วนะครับแหมเจอพี่ทิมนะฮะคนไทยอยู่ที่นี่มาเป็นสิบสิบปีแล้วฮะใจดีมาก ก็กำลังจะพาเราเดินไปซื้อ
ลูก
พวกของกินนะฮะ
ก็เพื่อนที่อยู่ซิดนีย์
Henley Beach ครับก็เป็นที่ที่คนนิยมมาแล้วก็มาเที่ยวกันนะ แล้วก็มีมา ตกปูนะครับเพราะพี่แกบอกว่าที่นี่ตกปูกันเยอะมาก แต่ผมไม่ตก <laughs> เราแค่มาเที่ยว ทีนี้กำลังเดินไปซื้อของนะฮะเขาบอกว่ามันจะมี พวก ห้างนะครับ ที่แบบว่ามีของขายถูกๆ ไม่ได้แพงมาก ตอนแรกว่าจะลงซื้อแถว IGA นะแต่ว่าเขาบอกว่ามันแพงไปหน่อย
เขาตกตรงนี้เหรอครับ
นี่ฮะ ถึงแล้วนะครับ Henley Beach ว้ามีสะพานยื่นลงไปในทะเล ที่นี่จะฮิตมากฮะ สะพานยื่นลงไปในทะเลนะฮะ แล้วก็เขามาตกปูกันแถวนี้แหละ
เรียกผมเอาของนี้เดินเข้าไปได้
โอเคเดี๋ยวเดินไปซื้อของกินกันก่อน Let's go.
ขาย5 เหรียญนะครับ เพราะว่าเขา ครับ กระป๋องนี่แหละ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำก่อนให้มันละลาย เพราะว่าถ้า
โชคดีมากเลยฮะ เจอเจ้าถิ่นนะครับ เราก็จะได้ซื้อ ของกินที่มันถูกลงมาหน่อยนะครับ ไม่งั้นเราคงได้ซื้อร้านแพงๆแน่นอน คือเสาร์อาทิตย์ที่นี่มันจะยุ่งยากนิดนึงที่ว่าห้างเนี่ย พวก Woolies Coles ที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยมันเปิดสายมาก 11 โมงเลยนะฮะ ฉะนั้นมันไม่สะดวก เลยต้องเนี่ยมาหาซื้อเอา ไกลหน่อย แต่ก็ อย่างว่าฮะมัน แตกต่างกับบ้านเราเนาะ มันไม่ได้แบบเปิดตลอดเวลานะครับ แต่อย่างน้อยก็ยังดีฮะที่แบบโชคดีเจอคนที่แบบคุ้นเคยพื้นที่ฮะ แล้วก็แนะนำนะให้เรามาซื้อ
ผมกลับไปในอนาคตก็จะไปซื้อที่นู้นก็ของทำได้ เป็นช่วงเช้า
ซื้อที่ฟู้ดแลนด์นั่นเองโอ้ยผมซื้อประจำนะฟู้ดแลนด์จริงนะมันถูกจริงนะฟู้ดแลนด์เนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตซื้อของช้อปปิ้งก่อนนะฮะขออนุญาตไม่ถ่ายนะไม่ถนัดนะซื้อของก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปที่ beach กันครับ
น้ำ
เอาน้ำดีกว่า อ่ะหยิบใส่มา
อร่อยไหม อร่อยไหมครับ
ใส่มาเลย
ไม่รู้แหละเอาไป
เออเอามาก่อน
zero น้ำตาลน้อยไว้ก่อน
โอเค แล้วก็ อะไรอีกอะที่ไลท์ เอาอีกสักอันนึง
คาเฟอีนฟรี
สักอันหนึ่งพอละ น้ำอะไรดี น้ำมะนาว
ผมไม่รู้แล้ว เดี๋ยว
นี่ไงเลมอนเนดก็ได้ไหม
จ้า
เออเนี่ย diet lemonade ก็ได้ ง่ายดีครับ
แน่ใจนะ
เออเลมอนเนด ไป พอละ ตอนนี้ Henley Beach ก็กำลัง พัฒนาสถานที่ครับเพิ่มเติมหลายอย่างเลยฮะ คือเมืองกำลังเจริญขึ้นเรื่อยๆฮะ เขาบอกว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยนะฮะเขาเพิ่งจะมีมาได้ไม่กี่ปีนะเพิ่งจะสร้างเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยใช้งบไป มากกว่า50ล้านดอลลาร์ออสเตรเลียนะครับ เพื่อให้คนได้แบบพักผ่อนกัน ตอนนี้ซื้อของเสร็จแล้ว แล้วก็ได้ปูทะเลมาจากพี่ทิมด้วยที่เจอกันนะครับที่เป็นคนไทยแกแบ่งมาให้ฮะ5ตัวใหญ่ๆเลย กำลังจะไปที่หาดกันเดี๋ยวรอเพื่อนๆมาอีก นี่ฮะพี่แกให้มา ปู นี่โคตรใหญ่ฮะ5ตัว
คนถูกว่าใช่
สุดยอด
มันมีแต่ตัวเมียนะผมทำไมมันมีแต่ตัวเมียอยู่
<laughs>
ไอ้พวก
เนี่ยคนไทยใจดีเสมอฮะ
โอ้ แหมเราถึงตึงนะ บอกมันมีแต่ตัวเมีย
เนี่ย Hi ฮัลโหล คนที่นี่ก็เป็นมิตรฮะเจอกล้องไม่ได้ฮะฮัลโหลตลอด <laughs> แต่ผมชอบนะที่แบบว่ามีเนี่ยสะพานตรงนี้เนี่ยลงไปในทะเลเนี่ย มันแบบสวยอะ เดินลงไปสะดวกสบายถ่ายรูปได้ครับคือสวย สงสัยต้องไปนั่งแถวใต้สะพานดีกว่าร่มดี นี่ฮะสะพานที่บอกนะครับ ก็ เป็นจุดที่หลายคนชอบมาถ่ายรูปนะฮะแล้วก็เวลาเรา search นะเกี่ยวกับออสเตรเลียก็มักจะเจอไอ้นี่แหละไอ้สะพานเนี้ย ที่มีหลังคานี่นะฮะ มันคือ Henley Beach นะครับ แบบเหมือนดูพระอาทิตย์ตกประมาณนั้นน่ะ รูปนี้จะฮิตมากนี่นะ เดี๋ยวรอในร่มเนี่ย
มีที่นั่งอ๋อ
ใช่
ผมเรียกหมาฮัทดอก ไม่รู้แต่ผมดมเรียกติดปาก จะเรียกว่าหมาฮัทดอก
คิมทักคุณน็อตหน่อยถึงไหนแล้ว คุณเบนด้วยนะ เห็นบอกว่าซักผ้าก่อนแล้วตามมา สัมภาษณ์หน่อยฮะ น้องเฟิร์น
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับมาเที่ยวอยู่ที่นี่
ดีค่ะ ดีกว่าอยู่ห้อง
นี่ก็อยู่ห้องนะ เป็นไงมาอยู่แอดิเลด ได้2 สัปดาห์แล้ว
2 อาทิตย์
ชอบไหมครับ
ชอบค่ะ หนูรู้สึกว่าหนูชอบบรรยากาศแบบนี้มากกว่าแบบในเมืองแบบคนเยอะๆวุ่นวายวุ่นวาย
ชวนเพื่อนๆมาหน่อยสิ
<laughs> มาแอดิเลดนะคะทุกคน
ชวนเขาหน่อยขายของหน่อย
ดีดีกว่าที่ทุกคนคิดค่ะ
เออ เห็นไหมฮะไอ้สัมภาษณ์คุณเอกว่าไง ฮะเขินเนาะเขินกล้องด้วยเหรอ เฮ้ยดูทรงไม่น่าเขินนะ โอ้โห
เขินกล้อง
ดูสร้อยคอดิ GoPro เชียวนะ
ผมเป็นคนถ่ายไงแต่ผมไม่ใช่
อ๋อ
<laughs> คนโดนสัมภาษณ์
<laughs>
ครับผมมีปูนึ่ง โน่นโน่นน้องน้องเขาก่อนน้องเขาก่อน
เด็กภูเก็ต
เด็กภูเก็ต มีปูต้ม
เด็กภูเก็ต เป็นไงบ้างครับ เปลี่ยนจากทะเลภูเก็ตมาเป็นทะเลแอดิเลดครับ
แปลกๆดีครับทะเลที่
แปลกดีนะ
ถึงมีแดดแต่ก็หนาวครับผม
น่า แต่ถ้าจะขายของว่าทำไมต้องมาแอดิเลดเนี่ยเราจะขายยังไงดีครับ
อ่า
ชวนเพื่อนๆมาหน่อยดิ
ต้องมาลองครับผม
ต้องมาลองนะใช่ไหม่
ใช
มันมีอะไรดีกว่าที่อื่นนะ
มันอากาศดีครับผมแล้วก็ คนก็แบบ เป็นมิตรอะครับผมแล้วก็ ไงดี ต้องมาลองครับต้องมาลอง
อ่าฮะ
ถ้าเรามาแล้วจะชอบครับ
อยู่
กินด้วยกินด้วยครับ นี่ยี่ห้อโปรดเลยฮะสมิธ
เออผมว่าเหมือนเลยนะ
ดีกว่า
แนวดีกว่าใช่ไหม
ดีกว่าเยอะ โอเคฮะ ตอนนี้เราก็รอน้องๆ อีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังตามมานะครับ ก็นี่นะกิจวัตรประจำวันของพวกเรานะเวลามาอยู่ต่างประเทศอยู่แอดิเลดก็เรามี meeting กันแบบเนี้ยสัปดาห์ละ1ครั้งวันอาทิตย์นะครับ ก็จะไปแบบ ลำบากบ้างสบายบ้างอย่างวันนี้มาสบายมากฮะมา Henley Beach นะครับ ก็มาพักผ่อนชิลๆมาปิกนิกกันซื้อของกินมากินกันนะครับ ก็ใครที่มา Adelaide เพิ่งมาถึงหรือแบบกำลังจะมา แล้วสนใจมารวมกลุ่มกันนะสัปดาห์ละครั้งแบบนี้ก็ทักมาหาผมได้ inbox มาก็ได้ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวมาเจอกันนะเรามีกลุ่ม บ้านพี่ที่แอดิเลดอยู่นะครับผมก็มาเจอกันได้ ต้องบอกว่าไงเดี๋ยวเราไม่ได้แบบว่าเจอกันตลอดนะอาทิตย์นึงเจอกันครั้งหนึ่งคนไทยไม่ถือว่าทำให้เสีย เวลาในการฝึกภาษานะฮะยังไงก็ถือได้ใช้ภาษาบ้างนะภาษาไทยได้จะได้ไม่ลืมนะฮะแล้วก็ มากินอาหารไทยกันบ้างเพราะว่าบางวันเราก็ทำอาหารไทยมากินกันนะครับ ก็เนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็น่าจะมีพวกส้มตำอะไรมากินกันด้วยนะฮะ ก็ ฝากด้วยฮะใครที่ดูบ้านพี่ทีเลตนะครับก็ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์หรือว่าย้อนไปดูคลิปอื่นๆที่ผมพาไปเที่ยวที่อื่นด้วยก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมถ้าเกิดอยากจะ support ช่องนี้นะกดจอยนะฮะเป็น member ไปรายเดือนได้นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะทุกการเคลื่อนไหวของช่อง zacknowbody นะครับวันนี้ยังไงลาไปก่อนผมขอปิกนิกก่อนนะฮะสวัสดีครับ